สบายดีทุกคนสบายดีกันตอนเช้าๆเด้อเนาะคือตอนนี้น้องยูก็ได้ตื่นมาแล้วเนาะหลังจากที่เอ่อเมื่อคืนเมื่อวานเนาะเมื่อวานนี้เดินทางมืดมือบ่ได้พักแล้วก็ตอนกลางคืนนี่ได้พักแบบอือหือสบายขนาดเลยคนนอนหลับ <laughs> โอ้ตอนมาจากโรงสารทันเต้นตลอดทางเลยนะมาหอดห้องก็นอนหลับสบายดีขนาดเดี๋ยวเราก็สิพาทุกคนไปบึ้งอาการของพ่อเนาะหลังจากที่ไปโรงพยาบาลมาเนาะแล้วก็สิไปบึ้งว่ามื้อนี้น้องยูและพ่อสิเฮ็ดหยังแด่เนาะในการอยู่ห้องแถวสองพ่อลูกแล้วก็ส่วนเออจ่าไอพีแล้วก็ไอไอแต่ละคนก็สิได้ออกไปเฮ็ดเวียกเนาะน้องยูกับพ่อก็สิได้อยู่สองคนก็สิมาบึ้งอาการเนาะแล้วก็อัปเดตพร้อมว่าเฮาสองคนเฮ็ดหยังแด่ เดี๋ยวไปบึ้งอาการพ่อเนาะ ก่อนสิไปบึ้งพ่อเนาะทุกคนคือพายุเข้าเวียงจันทน์นะคะฝนตกหนักมากนะ เห็นไหม ลองจานกับฝนตกบ่เนาะมึงไหมฝนตกแค่ตกว่า คุณนะ คือแบบว่าตกแห้งเลยเช้านี่ ส่วนพ่อเมื่อคืนนี้เอาให้เอาว่าเนาะฝนสิตก หลังคาห้องพี่จาก็ เออบอกได้เลยหัว หลังคาหัว หลังคาหัวฝนแห้งโพดเนาะตอนนี้ คุณคุณ เออ ฟังเสียงอีหยังบ่ได้ยินเลยฝนแห้งไปเบิ่งข้างหน้า ป้าทางหน้ากับป่านทะเลโลด เวอร์เกินไปไหมผ่อนว่าอีกน้องอยู่ป่านทะเล <laughs> เบิ่งกลางทางน้ำไหลขนาดทุกคนรู้ไหมโอ้ยฝนตกแห้งขนาดเลย มื้อนี้มื้อนี้ฝนตกแห้งเนาะบึ้งน้ำไหลจนท่วมทางละอุ้ย จนท่วมห้อง ห้องแถวแล้วเนาะ คุณนะ โอ้ น้ำไหล ตอนนี้ฝนตกแห้งเนาะเฮ็ดจังใดก็บ่ได้เนาะทุกคน เนาะ ตกแห้งขนาดอยู่เวียงจันทน์เนาะเดี๋ยวสิได้โทรถามแม่ก่อนอยู่บ้านกระตกบ่เนาะ ฝนตกหนัก
ดูเลยเนาะ
ฟันติ
ปั้นถือแค่นี้นะ
<laughs> เออ
เข้าไปเบิ่งได้ไหม มันก็ลาย
โอ้ ตอนนี้พ่อก็ได้กินข้าวแล้วเนาะกินข้าวแล้วก็สิกินยา ส่วนไอไอเอื้อยๆก็เตรียมแต่งตนแต่งตัวเพื่อสิออกไปเฮ็ดเวียกแต่ละคนเนาะน้องยูก็เป็นคนดูแลพ่อแหละค่ะเป็นพยาบาลดูแลพ่อปูเป็นอันเดอเป็นอย่างซี่พ่อน้องออกแหงว่ะหรือมันเป็นอย่างเด้อมันคือการแบบนี้ ยุบบ่เป็นอย่างเด้ออาการเป็นอย่างเด้อ
อ่าก็กูเบิ่งอะไรเนี่ย
อืมบ่ช่างสิว่า
ก็แถวเลย
เหี่ยวว่ะ เออสิได้เมื่อแล้วสินะ ยังบ่อยากเมื่อว่ะ <laughs>
หืม
อยู่อีกจักเดือนก่อนเนาะสนุ
เมื่อแล้วข้ามไปข้ามมา
อยู่อีกกระเดือนก่อนสนุ
มันย่างได้ก่อน
โอ้อยู่มันย่างได้ก่อนเนาะสนุ
เมื่อนะ
เป็นยังเดือเจ็บยังเจ็บอยู่วะ
หืม
บ่เจ็บแล้ววะ เล็กน้อยแล้วฝนตกเช้าแล้วสิออกพาสิเออสิพาออกไปย่างอีน
โอ้ไปเถอะ
โอ้บ่ได้ได้อยู่ห้องเป็นพิการได้ แท้ก็ บ่ได้อยู่บ้านเฮาก็อยู่บ้านเฮาเจ้ายังย่างเลาะนั้นเลาะนี้ได้
ไปแล้วกระทบกระเทือนมัน
พอบ่ย่างบ่ได้อย่างน้อยเอ็นมันเค็ง เหียนย่างคืออยู่บ้านหั่น มันจึงอันนั้นเจ้าก็ย่างได้ดิ ตอนอยู่บ้านหั่นเหียนย่างแบบนั้น เฮากินข้าวซะอย่างน้อยก็เอายาให้พ่อกินเนาะ
นี่ดิ
ตอนนี้ก็เอายาให้พ่อกินแล้วเนาะ
ปลาเต็น นั่นไม่ตีน
อืม
มันปลาบ่
ยาอันเดียวเป็นอย่างนั้น
บ่แม่นปลา
ยาอันเดียว
ยานี่ยาอันนี้
ป้องกัน
อันระงับบ่ให้เก็บเลย
ยาระงับ
นู่นยาระงับยา
<coughs> มีน้ำแล้วมีละ อ่ะแม่น้ำถูกมาเถอะ เมื่อกี้นี่ บึ้ง บึ้ง
โอ้ซื้อมันน้ำมาแกง
ซื้อแล้ว
นี่แกงอะไร
ก็สิประมาณนั้นแหละเพิ่นไปเวียกหมด
กินยา
คิดถึงใจจะขาด
พ่อคือกินข้าวแล้วแล้วคือกินยาไปแล้วอ่ะ
<laughs> บ่ห้องเพลงเสียอีพอไหมคิดถึงใจจะขาดภรรยาเอ้ย
โอ้ย น้ำลายยัง
มึงมึงอ่านนี่
โอ้เป็นยังดอก เออแห้วแล้ว แห้วไล่แล้วนะโอ้นี่ ซึ่งเลย
เอาไข่กับเก้าเมื่อวานนี้ เมื่อวานนี้อันมาห้องมาห้องห้องมาให้
มาอาจารย์
หลังจากที่หาข้าวหาน้ำแล้วเอายาให้พ่อกินเนาะน้องดูกะสิมาล้างถ้วยเพราะว่าถ้วยเต็มเต็ม เฮาอยู่เหือนเพิ่นเฮาก็ต้องได้เฮ็ดเวียกช่วยเพิ่นเนาะ เดี๋ยวเขาจะดูว่าเราไม่อ่าเราขี้คร้าน <laughs> อยู่เหือนเพิ่นเฮาก็ต้องช่วยเพิ่นเนาะล้างถ้วยแต่งกิน พ่อก็แต่งไปแล้วล่ะคือเพิ่นไปการเมื่อน้องยูก็ต้องมาแต่งกินถ้าเพิ่นตอนบ่ายเนาะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่าตอนบ่ายน้องยูสิเฮ็ดหยังสู่เพิ่นกินบ่แม่นเพิ่นได้เฮ็ดสู่เฮากินเฮาเฮ็ดสู่เพิ่นกินได้ จ้าพ่อก็กินยาแล้วก็กินข้าวเนาะกินข้าวแล้วแล้วก็กินยาแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วตอนนี้ วิหยัง อ่า <laughs> ไปถ่ายได้นะทุกคน เดี๋ยวยังอยู่ล้างถ้วยกับสีแดงแตงกิน ตอนนี้ก็เก้าโมงละ แตงกินบ่แม่นข้าวเช้าเด้อแตงกินข้าวเที่ยงท่าเอื้อยกับอ้ายกลับมาเนาะกับเพิ่นก็สิได้กินข้าวแล้วก็ได้ไปเฮ็ดเวียกต่อ โดยที่เราได้แจ้งกินท่าเพิ่น แล้วก็ดูแลพ่อพ่ออยากได้อะไรก็หามาให้ มี เอฟ ซี เนาะเพิ่นได้ส่งลิงก์ไอ้หนึ่งให้น้องยูอยู่ Facebook เพิ่นว่าสิ อ่า คนรวยระดับประเทศเพิ่นว่าประมาณนี้แหละน้องยูได้อ่านนะ เป็นอ่าเพิ่นหั่นน่ะ มีคนรับใช้แต่เพิ่นท่านก็บ่บ่ให้คนรับใช้ท่านล้างถ้วย เพิ่นท่านรวยระดับประเทศ แต่เพิ่นท่านได้ล้างเองเพิ่นว่าสิ เป็นย้อนสาเหตุว่าการล้างถ้วยนี่มันมีสมาธิแล้วเพิ่นอยากล้างถ้วยน้องอยู่ก็อ้าวอย่างนั้นเราก็มีสมาธิดีดีเราล้างถ้วยทุกวัน <laughs> อ่า หลังจากเออเออฮ้อนเฮ้ยฮ้อน หลังจากที่เราล้างถ้วยแล้วเนาะเราก็มานึ่งข้าวทาเพิ่นนี่กำลังสิเป็นแล้วเนาะทุกคนนึ่งข้าวแล้วก็มาแต่งกินเนาะ ก็สิมีน้องยูสิเฮ็ดซุปผักท่าพี่จ๋าเนาะตอนนี้ก็สิซ้อมผักก่อน แต่หน่อยนึงละ สิซ้อมผักก็มีผักบอนน้ำเนาะผักบอนน้ำเขาไปซื้อละยังไม่ได้เอาออกมาวะ อันนี้สิแม่นผักนอกแนกที่น้องยูไปเก็บนำแม่เนาะ แล้วก็ผักนอก ผักนอกกับผักนอกแนกสิซุปปนกัน ซุปผักรวมมิตรเนาะ แล้วก็สิมีมากแข้งนี่เอามาแข้งใส่น้ำ เดี๋ยวน้องยูซ้อมผักแล้วก็วีเข้าก็เนาะตอนนี้เข้าเป็นตะวีละ หลังจากที่เฮาวีเข้าไปที่เหียบห้อยเนาะทุกคน อือหือนึ่งหมักมันมาให้พ่อกิน พาไปให้พ่อกินก่อน นี่เนาะ ถ้าไอพี่เอาน้ำมาก่อน คือมุงพ่อนี่ต้องได้กางมืดมือเลยเนาะเพราะว่าแมงวันหลายแล้วก็ยุงก็เอเนาะทุกคนยุงหลายโพด
ไอ้มาบ่
ไอายเนอะ
อาจารย์
มา แจ้งกินกันยังบ่แล้วเนาะอายกับเอื้อยก็มา
เชื่อน้ำท่านนั้นบูมีก็มากินแปลงก็ได้ก่อน
เบิ่งซีมเนี่ย ยังไม่ได้กินข้าวเช้าก็
แปลง กับข้าวก็ได้
อืมแซ่บอยู่
มันได้แช่อันนั้นพ่อวะ
แซ่บอยู่
อ้าว ใส่ผ้าแผลเนาะ
อืมอืม ฟ้าห้ากระเจ็ดคุณจุกเสาฟ้าห้ากระเจ็ด
ไว้อายเลย อายจันนะ
แซ่บ
กินอะไรก็จ้องไว้คนละเล็กคนละน้อยเดี๋ยวส่งตัวนั้นไปไว้กระเป๋าก็เลยน้องคิดอยาก
เฮ้ยอยู่
ไอพีหัวหน้ามันซื้อมาสองตัวนะ ไอพีตัวนึง
เป็นอยู่ค่ะ ชาวอ่ะ
ฮะแก้วเลยเนี่ย
เป็นอยู่ค่ะ
เปลี่ยนเอาตัวพัดลม
แก้วได้แล้วปกติเลย
เล่นเลยเล่นแข่งคนเบิ่งดู
เรื่องอะไรละ
แดนเบิ่งเนาะ
แถวอะไรล่ะ เอ็นเอ็นอันนี้ก็ได้
ไปทุกคนจะไปแต่งกินเนาะบัดนี้
อืม เอ็นมันจะ
คนตอนนี้น้องจูกับล้างผักซ้อมผักเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะเสียมาลวกผักไว้สุกค่ะอันนี้ก็สิแม่นผักบอนหนาม นี่เอาสมอนี่ เอาสมอนี่
โอ้ยอยู่ป้าคือใส่ไว้ไทยพักอัน
ผักอันหนึ่ง
พักอันเก็บหั่นนะ
ผักอันผักอันเก็บ
ผักอีไทยหั่นนะผักปี
อ๋อห้องห้องเปนี่มันนานสุกโก
อืม
มันไม่ได้สุกไหวโก ชีที่กินลองมือไหม
อืมตรงแซ่บ
มาเมียน
ไปไปซ้อมผักผ่าต่อ
แล้วเราได้ผักขา
ว่าไว้เนาะไว้
ไหวแต่บ่
โอเคเดี๋ยวเรามาเบิ่งอีกล้างผักแล้วล่ะ
อืมแล้วเราได้
ผักกูดผักกูดเมืองดิ
นี่
ซ้อมละ ผักกูดน้ำดิ
ผักกุดน้ำบ่ซื้อ ผักบักอะไรบ่ซื้ออะไรเลย
อืม
เขาซ้อมผักอันนั้นบักอะไร ไปทุกคนมีเบิ่งกันแบบนี้นะได้เวลาออกแล้ว
อืม ข้างนอกใส่ละอยู่
บ่ฟ้าเซอร์เอามันเต็มแล้วสิเอาอันนี้ออกก่อน
ไปจับสวย
บ่มีอันตักเนาะบ่วงนี่กะ
เด้ เด้อันตักนะ
บ่วงนี่กะเนาะเยอะๆก็บ่วงอันนี้
อายุอันตักให้น้องเลย อันลวกผักก็มี พอดีผักออกหมดแล้วพอดีเอามาเอามา
อืม
อืม
ล้างก่อน
ขี้เหล็ก
เอามาลวกผัก
ที่ลำคลองนะขี้เหล็ก
เนาะ
อืม เลือกผักนี่ต่อไป เอาออกก่อนแม่
กระดูก
ผักนอกค่ะเอามาว่ะ
อืม อันนี้คือมะเขือน้องยูจี
<laughs> สามเทื่อละ เออสิแบ่งเฮ้ยอยู่กำลังสิแบ่งเฮาก็เอาผักอันนี้เนาะผักอ่าเขาเอิ้นว่าผักบอนหนามเนาะทุกคนถ้าว่าผู้ใดบางคนบ่มักเนาะก็อาจคันคอได้ผู้ใดมักก็แซ่บเนาะทุกคนนี่ต้มสุกๆกับบ่คันเนาะเอามาแล้วเฮาก็สิจีกแบบนี้จีกน้อยๆแบบนี้เนาะ
ต้มสุกๆบ่คัน
เต็มเลยซุปผักนี่เดี๋ยวก็สิตำเครื่องก่อนเอ้ยจ้าเพิ่นก็จี้เม็ดไว้เนาะ <laughs> จี้ซองเรือไม้หมดซองเรือ วันนี้เราก็สิมาตำเครื่องใส่เนาะคือเอาได้จี้หมกเผ็ดไปที่เห็บห้อยเนาะทุกคนอันนี้หมกเผ็ดหมดเนาะเกือบเต็มครก แต่ก็เอาเกลือใส่ก้อนซุปให้พ่อกันเนาะแล้ววันนั้นเราจึง
แบ่งออก
แบ่งเอาเกลือซื้อให้พ่ออีกต่างหาก แล้วเราก็สิเอาปลาแดกใส่เพราะว่าพ่อกินปลาแดกบ่ได้
เลย
อืม
ตาม
ตอนนี้ก็ตำแล้วเนาะเขาจะเอา นี่เครื่องปรุงใส่โอ้เป็นตาแซ่บขนาดทุกคน ซุปผักรวมมิตรมีมะแข้งแล้วก็มีผักบนน้ำผักนอกผักนอกแนกแล้วก็ผักพา แล้วก็หอมปีหอมปีหอมไทย ซุปคนเข้ากันแล้วก็แบ่งให้พ่อก่อนเนาะแล้วสิเอาปลาแดกใส่บัดนี้ นี่เอาปลาแดกใส่แล้วเนาะทุกคนอืมคนเข้ากันก็ออกมาอืมหอมขนาดเลย หอมเนาะ ปลา คนละคนละมันสิเค็มเออ คน ละอัน ลงเป็นตะแซ่บค่ะ แต่เช้ามาบ้านได้กินข้าวบัดนี้ให้สิมากินข้าว ไปทุกคนจะไปกินข้าวนำกันเนาะ มื้อนี้น้องยูก็ฮับภาระแต่งกินแต่ว่าไปแต่ง
ผู้ใดแต่งกิน
<laughs> เอาก็แต่งก็แต่งแต่เช้าซ้อมพักแต่ว่าแต่งกินแล้วไม่เอาจ้า
เราไปไหม
มาแม่
ว้าวทุกคน
นับ นับขึ้นมาเฮ้ย
นี่คืออาหารเป็นตะแซ่บขนาดเนาะสุปผักไปเดี๋ยวมากินข้าวร่วมกันเนาะ
เอา
ไปกินข้าว
ต่อกับอีนี่
โอ้พอจะมาเบิ่งข้าวอันนี้ไหม
บ่ เข้าเนี่ยมันตายเมื่อวะ
จะกติกากินเนาะ <laughs> ดอกอันสันเซดอกอันสันซื้อเจ้ากินข้าวเจ้า
ก็ ตายเมื่อวันนี้นะ
เนื้อตายแฝกตายแล้วเดือดร้อนเลย
ประมาณสามสิบนาทีมาเบิ่งอาการพอ
มันเล่นเนี่ย
บอ
หลังจาก
มันไข่ไข่ไข่เยอะเลยโอ้ย
หลังจากอัน
อืมดูจิ้มเล่นใส่พอกับเจ้าหนึ่งมัน
แรงกันเถอะกินข้าวเลย
เออลืม
บักพริกซอง
เอาของปลอมมาเซอร์
เอาไป
ตีไว้
คือเสาเนี่ย
เหรอ
เอาวะ
ไปไปเนี่ย
คือตัวเข้ากลางไปแต่มันเห็นมัน
เอา อาจารย์เราเอาเวียงนอก
มาเด้อทุกคน
บ่ได้ออกเลย
อ่ะ
หมด เอง
เอา
ไม่บ่ได้ออกครับ
เอาอะไร
มึงมึงชื่อข้าวอีพอ
ตอนแรกไม่ออก
เข้าเนี่ยตัวเป็นอะไรเนี่ย
ข้าวเจ้า
ก็จะเป็น
จะดี
เหมือน
กินอันนั้นไล่
มันโอ้แม่มัน
เล็ดแซง
สี่เป็นตะยานขนาด
มันจะไม่เสียใช่ไหมหนู
ค่อยก็กินข้าวเสาเลยเด้ กินเมื่อวานกินไล่เลยจะดี
เป็นอีกก่อน
มันจะไม่เสียนะ
เล็ดแซง
ละแซง
เล็ดแซงกับมะเกียง
อ้าวมันสุดยอดตรงนี้เนาะ
นี่ มันน้อย
มันบอกเข้า เอาวันนี้แหละ
มันน้อย อืม
นี่เอา
กินมั้ย
เอาไม่เชื่อ พอ
แรงกินต้องมาเปลี่ยนแล้วเนาะ
เสร็จแล้ว
กิน
เอา
อืมไว้แบบเขาจะเอาเองเนาะ มันเย็นก่อนกินไม่ได้หรอก
หมูก็กินได้เลย
อืมได้กินได้เลย
เสื้อหมูฝอยเนี่ย
อันเดียวกับบ้าน
เออมันแซ่บมันแซ่บ
หมูฝอยเมื่อวาน
แม่นอยู่
อยู่ มันค่อย
เมื่อวาน
มันจะลองปิ้งเอา เอาหมูเอาหมู
ควายถึงว่าควาย
เช้า
หมูสามชั้นมีน้ำมันเนี่ยมีนะ ปิ้งก็ตำเตี้ยหมดเลยนะ เออ ได้อยู่
นี่หลังจากที่เรากินข้าวแล้วเนาะเพิ่นก็ไปเวียกเบิดละเอายาให้พ่อกินเนาะตอนบ่ายนี่เพิ่นให้กินสี่เม็ด กินเลย ยุงลายขนาดเลย บาดแผลพ่อก็ยุบลงแล้วเนาะพ่อว่าสิแล้วหมอนัดให้ประมาณวันพุธนะพ่อเนาะ ไปอีกครั้งไปล้างแผลอีกครั้ง แล้วก็แล้วก็บึ้งกันว่าวันพุธสิได้กลับบ้านหรือว่าอยู่ต่อเนาะทุกคนต้องมาบึ้งกันอีกรอบหนึ่งเนาะ
แป๊บนึง มีแต่ลูกแล้วเมื่อพ่อไม่ได้เมื่อ เสาขับไม่ได้เมื่อ
ว่าบ่ว่าบ่ได้ <laughs> ยุงก็หลายนะทุกคนอยู่เวียงจันทน์ยุงหลายกว่าอยู่บ้านเฮาเนาะต้องเป็นใส่งงอยู่ตลอดเลย
หลังนี้
ไปเดี๋ยวเฮากะสิเฮ็ดอันหยังต่อไปต้องบึ้งอีกเนาะ ตอนนี้ก็เอาพ่อมาอาบน้ำเนาะค่ะทุกคน <laughs> เราต้องได้ใช้ตังสองอันจึงจะอาบน้ำได้กะกายอย่างซี่กายเอ้ามาอันนั้นนะจะไปเมียนเธอมา เออ ค่ะถึงเวลาพ่ออาบน้ำแล้วหลังจาก อ่าตอนหนึ่งโมงก็กินข้าวเนาะแล้วก็พอพักผ่อนแล้วก็ตอนนี้ห้าโมงแลงแล้ว เราก็เอ็ดเวียกเฮือน เดี๋ยวก็เอาเอาพ่ออาบน้ำก่อน นี่หลังจากที่เอาเอาพ่อไปอาบน้ำมาเนาะเราก็มาแต่งกินทาพี่สาวกลับบ้านค่ะ ทำอาหารรอเขา เราก็สิมี ปิ้งเนาะ ปิ้งซีนอันนี้ก็ซีนให้พ่อแล้วก็ตำเจียวมะเขือ เจียวมะเขือ อ่าอันนี้ก็ซีแมนน้ำซุปเราจะทำก๋วยเตี๋ยวกินนะคะค่ำคืนนี้นี่ประมาณนี้เนาะอาหารแรงของเรา ยำมันดึกยังยำมันดึกนั้น
มันดัง
เออ โอ้ยุงลายค่ะนะ ตอนนี้
ไม่เอาทูบไปไต้ให้แม่มันจะกินไหม
เป็นยังเด้อมือนี้นะอาการมือนี้
เป็นอะไรนะ
เป็นอย่างนี้
ว้าเดี๋ยว
นับแต่มือเฮามากับมือนี้จังใด
เนี่ย ตรงนี้แหละ
แม่นเดี๋ยวนี้
เนี่ยมันน่องที่
แข็งอยู่เนาะ
อ่อนนะ
อ่อน มึง ไว้แข็งเป็นกระดันอยู่
ดันแต่อ่อนม่อนเนี่ยเนี่ย
อ่อนมัน จะเป็นกระดัน
อืมไปเมื่อวันพุธนี้
ยังรอท่าอีกวันพุธเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้นะคะ อ่า อัปเดตอาการพ่อหนึ่งวันเต็มๆ อาการก็กินยาตามที่หมอสั่ง
บีบได้ก็ได้ก็บีบตะกี้นะบีบไปเดี๋ยวก็
กินยาตามที่หมอสั่งแล้วก็อาบน้ำอาบท่ากินข้าวตามระเบียบเนาะ <laughs> แล้วก็สองพ่อลูกเฮากะพ่อก็มีหน้าที่คือเป็นคนป่วย น้องอยู่ก็มีหน้าที่เป็นคนรับใช้คนป่วย ทั้งวันก็แต่งกินท่าเพิ่นเนาะสองพ่อลูกอยู่ห้องอยู่ห้องอ่าเช่าห้องแถวก็อ่าเอ็ดเวียกท่าเพิ่นพ่อก็เป็นคนป่วยเนาะเฮ็ดเวียกบ่ได้ <laughs> ส่วนเฮาก็รับหน้าที่เฮ็ดเวียก ก็ประมาณนี้เนาะทุกคน หนึ่งวันเต็มๆที่ทุกคนได้อยู่กับน้องยูและพ่อเนาะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเนาะเพราะว่าเราก็ได้แต่งกินอาหารค่ำของเราก็มีก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ปิ้งซีนแล้วก็ตำ ตำมะเขือให้พ่อเนาะ อ่า ประมาณนี้เลยเนาะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อเนาะ อาการของพ่อมื้อนี้ก็ไข้หลายเติบแล้วเนาะ ไข้บ่เป็นหยังเด้อ
อืม
หลังจากที่อันไป
ไปแล้ว
หลังจากที่
มันบ่เจ็บเนาะ
บ่บ่เจ็บแฮงว่ามื้อนี้
อืม
ก็สิได้เบิ่งกันอีกครั้งหนึ่งตอนมื้อวันพุธเนาะ เดี๋ยวมาเจอกันมื้อวันพุธอีกครั้งเนาะทุกคนที่หมอนัดพ่อไปเนาะ มาเบิ่งว่าสิได้กลับบ้านหรือสิได้อยู่อยู่เวียงต่ออีก ก็ต้องรอลุ้นวันฮอดวันพุธเนาะ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนเด้อ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้น้องยูเฮ็ดคลิปต่อไปเด้อเนาะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบายพ่อ